Derpity derp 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 derpity derp.
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม มายคราฟ นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิด ลัคกี้บล็อก อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในสนามบอลเออผมติด ติดตะข่ายประตู what the fuck โอ้ย รอครับโอเควันนี้นะครับผมจะมาสู้กับ ระดับเทพเลยอะนะครับนักเตะระดับเทพระดับโลกนั่นก็คือคริสเตียโน โรนัลโดนั่นเองนะครับผมนะ อ่าจอมจอมยิงในทีม Juventus นั่นเองนะครับผมนะก็ จะมาลองดูว่าถ้าเกิดผมเปิดลัคกี้บ็อกมาสู้กับเขาแล้วเนี่ย ผมกับเขาใครจะชนะนะครับผมเลือดเขาเนี่ยมีเป็นล้านเลยท่านผู้ชมนะ จะให้พูดอีกจะให้พูดซ้ำๆก็นั่นแหละครับก็คือเลือดเป็นล้านถ้าเกิด ไปตัวเปล่าๆโดยไม่เปิดลัคกี้บ็อกคือตายแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับผมอันนี้คือเอาไว้เห็นตอนมืดนะครับ โอเคตอนนี้ก็คือตอนคืนนะครับผมนี่เห็นไหมคนดูเพียบเลยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดลัคกี้บ็อกลิเวอร์พูลนะครับผมโอ้โหมาถึงก็ได้ของดีเลยวะน้องๆหนูๆนะอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์แล้วกด อ่ากดติดตามให้พี่ด้วยนะว่า อ่าให้คนอื่นได้ดูอ่ะประมาณนั้นแหละเออไม่รู้จะพูดอะไรละนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์เชียร์ได้ว่าเชียร์โรนัลโดหรือเชียร์ดรีมคุงนั่นเองนะครับผมแต่ก็ สามารถ อ่าเม้นกันได้นะอยากให้อยากให้เจอกับนักเตะใครอีกนะครับนะโอ้โหมาถึงก็ได้กางเกงกับรองเท้าเลยนะครับโอ้ได้ดาบโอ้ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วว่าใครจะชนะใครจะแพ้เนี่ยปะโถ เออ นะ คือเกิดก่อนนะว่าเฮ้ยได้ลักเอ้าได้ลัคกี้บ็อกวิดีโอเกมเฉย โอเค ได้เฉย โอเคก็ขอเกริ่นไว้ก่อนว่าคือเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบพอสมควรแต่ไม่ใช่ไอดอลนะ ก็คือแบบว่าก็ชอบดูแล้วชอบประมาณนั้นแหละครับนะคือก็ก็เล่นเก่งก็คือทีมเก่าก่อนหน้านี้เขาอยู่ Real Madrid นะครับ ก็ ถือว่าฟอร์มโหดเลยนะแต่พอเรอัลแต่พอเขาออกจากทีมนั้นไป Real Madrid ก็ฟอร์มก็ตกเลยนะครับนะ เฮ้ยอย่าระเบิดโอ้โหสนาม Juventus นะผมลืมบอก โอเครอบที่แล้วนะคือผมได้สู้กับนักเตะไป เฉพาะแบบนักเตะนะถ้าเกิดคลิปคลิปที่แล้วคือผมสู้กับ สู้ใครวะ อ่าผมสู้ใครไปวะผมลืม คือผมอัฒจันทร์แบบ ผมสู้ เฮ้ยผมสู้กับใครไปวะ ผมลืม เออน้องๆก็อย่าลืมไปไปคอมเมนต์กันคอมเมนต์ได้นะว่าว่าคลิปที่แล้วพี่สู้กับใครนะถ้าถ้าน้องๆไม่รู้ก็ไป ไปดูคลิปเก่าๆได้เนาะโอเคตามนั้นนะ ก็เอาง่ายๆก็คือนักเตะเนี่ย ตั้งแต่เปิดลัคกี้บ็อกมาเคยสู้นักเตะแค่สองคนนั่นก็คือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับเนี่ยแหละครับคริสเตียโนโรนัลโดเอ้ยได้ได้เล่นลิ้นได้ ได้ ได้ได้ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้อ โถได้ดาบมาว่ะตีบวกได้เลยเนี่ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปไม่มีที่ตีบวกไงประเด็น ปะโถอะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่าปะโถ โอเคเออเออติดอะไรนักหนาวะเฮ้ย โอเค เฮ้ย โหยเราได้รองเท้าแบบนี้มาเนาะ เอาอะไรดี มันก็เหมือนกันอะ ตีตีเหรอตีเหรอโอเคยาหมดเลยละต่อเลย นะท่านผู้ชม เอาเฮ้ย เฮ้ยได้เพชรว่ะ คือถ้าเรามีไม้อะ ก็สบายเลยเว้ยโอ้โหพูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย คือเราสามารถคราฟทำอะไรอย่างอื่นได้นะท่านผู้ชม ถ้ามึงยังไม่หยุดนะกูจะฆ่ามึงฆ่ามึงอย่างนี้แหละโดย pickaxe เปล่าๆก็ฆ่ามึงได้แล้วนะ เออ ปะโถเอ้ยอ๋อมันต้อง สี่สีสีโอ้เรามาทำลายสนามฟุตบอลเขาอีกโถ่เอ้ย ให้ตายเถอะ เรามาทำพังสนามฟุตบอลเขาไม่พอยังจะมา ขุดของของไอ้นี่ของเขาอีกปะโถโคตรละเมิดเลยก็สิทธิ์เลยโอเคเหลือแต่เสื้อเหลือเสื้อเสื้อเสื้อ โอเคแล้วก็เป็นดาบ โอเค เอานี้ออกก่อน ชึบ ดาบออกมาต้องโหดแน่นอนโอ้โห จริงด้วยโหดจริงด้วย อู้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 ไม่ธรรมดา สวยเลยพี่สวยพี่สวย โอเคครบเซตว่ะเด็ดเด็ดอ๋อไม่ครบเซตว่ะอันนี้ ultimate อันนี้มัน โอ พี Mix Sharded Helmet นะครับ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ดาบดีๆดาบเทพๆมาแล้วหลายๆอันเลยนะครับสวัสดีวัว โอ้แม่นะโอ้ คือผมมีปัญหาในการทำคลิปเล็กน้อยก็คือว่าผมไม่รู้ผมจะสู้กับใคร เพราะฉะนั้นช่วยกันร่วมมือกดคอมเมนต์พิมพ์มาว่าอยากให้พี่สู้กับใครนะ ก็เดี๋ยวพี่จะคัดมาเว้ยแล้วก็ไปดูในชุมนุมเอาอะชุมชนดิชุมนุมบ้าอะไรล่ะชุมชนนะครับแล้วพี่ก็จะให้เปิดให้โหวตว่าเออเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีคลิป Lucky Block นะอะไรอย่างนี้แล้วก็จะให้สู้กับใครก็โหวตเรื่องมาอะไรประมาณนี้แล้วผมคือผมจะคัดจากคอมเมนต์มาก่อนเว้ยคือผมคงคิดเองผมก็คงคิดไม่ออกก็จะเอาจากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมแล้วก็จะเอามาคัดเอามาโหวตกันเออว่าจะให้สู้กับใครนะเอออ่าถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะผมคิดไว้แล้วนะครับ ก็วันหนึ่งนะครับ ผมคิดก่อน คือวันหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่วันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งจะมีคลิป Lucky Block ประมาณสองคลิป นะครับก็คือ Lucky Block เปิด Lucky Block แบบเดี่ยวๆโซโล่เหมือนที่ผมสู้กับโรนัลโดนี่แหละ แล้วก็แบบเก้า เก้าล้านคนเก้าล้านตัวอะไรก็ว่าไปที่เป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดเองก็คือ มันออกมาดีนั่นแหละครับก็คือผมจะเอาเป็น นั่นแหละคือสองคลิปเลยนะครับก็คือตัวเดียวกับล้านตัวอ่ะพูดง่ายๆ นะเออก็ช่วยๆกันคอมเมนต์หน่อยนะครับผมส่วน สัปดาห์หนึ่งผมลงคลิปไม่ต่ำกว่า ปกติน่าจะลงประมาณสี่คลิปต่อสัปดาห์นะครับ จะลงช่วง เอ่อ อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้แม้ก็พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้เดี๋ยวคือผมจะขอวางแผนอีกทีนึงเนาะว่าจะลงคลิปกันอ่าวางแผนการลงคลิปยังไงนะครับเพราะช่วงนี้ก็จะปิดเทอมแล้วใช่ไหมล่ะก็จะทำเพิ่มกว่าเดิมนะจะทำให้มันเยอะกว่านี้นะครับผมใช่ก็รอดูรอดูนะก็ยังคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำคลิปอะไรเพิ่มนะ ก็ช่วงนี้ยอดยอดวิวที่ดีก็มีคลิป เล่นเกมกับเพื่อนนี่แหละนะเล่นมายคราฟกับเพื่อนแล้วก็มีเปิดลัคกี้บล็อก อ่ามีซีรีส์ปล้นบ้านแล้วก็สึนามิแล้วก็ลัคกี้บล็อกสู้กับหนึ่งตัวแล้วก็ล้านตัวแล้วก็ story แบบ อ่า เป็น story ลัคกี้บล็อก แล้วก็แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะทำ Minecraft Story มาใหม่นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำ อะไรต่อก็คิดไม่ออกนะคือช่องช่องผมตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละนะก็ยังไม่มีอะไรมากเกินไปนะครับนะถ้าเกิดอันไหนคอนเทนต์ไหนผมคิดปิ๊งออกไอเดียไอเดียออกขึ้นมาแล้ววิวมันดีก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเออเอาชีวิตรอดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นแหละครับ หรือไม่แน่น้องๆก็ช่วยกัน request มาก็ได้นะพี่ก็จะได้ทำให้น้องๆได้ดูกันนะครับ ว้าวประมาณนั้นแหละพี่ก็ คือพี่ก็เป็นคนที่คิดมากเนาะแล้วก็เครียดนิดหน่อยนะ นั่นแหละครับ ก็คือเป็นคนจริงจังกับ อันไหนที่แบบจริงจังแล้วก็คือต้องจริงจังให้สุดอะนะครับ แล้วคือแบบมาผิดหวังทีหลังนี่คือแม่งเจ็บมากอะเออคือผมเกริ่นไว้ก่อนเลยบอกให้ฟังเลยนะผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะเว้ย คือแบบเป็นคนคิดมากอะ เออ แล้วคือแบบเครียดอะแล้วพอเครียดก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็เครียดอยู่อย่างนี้ทั้งวันอะนะจริงๆท่านผู้ชม ช่วงนี้ดีขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ายอดวิวมันดีเออคือมันเริ่มแบบเริ่มกลับมาละเออก็คือแบบมันจะปิดเทอมแล้วไงก็ธรรมดามันก็ต้องมีขึ้นบ้าง ก็เลยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะครับ คือเมื่อก่อนนี่คือแบบวิวหายไปเลยอะแล้วแบบเฮ้ย มันหายไปขนาดนี้เหรอจากล้านเหลือแค่หลักพันอะไรอย่างเงี้ย เออนะครับหลักพันไม่พอหลักร้อยด้วยเผลอๆนะ นะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวว่า จะมีคอนเทนต์มีแผนคิดออกมาว่าจะทำ ทำไอ อ่า live stream เล่นเกมอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีแบบว่าช่วงเล่าอะไรอย่างงี้นะจะเล่าบ่นบ่นอะไรก็ว่าไปนะอยากรู้เรื่องอะไรก็จะเล่าให้ฟังก็จะบ่นให้ฟังฟังเฉยฟัง นะ ประมาณนั้นแหละครับนะก็ นั่นแหละคืออนาคตที่อยากจะทำนะ ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ขอแค่นี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม นะ คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์ด้วย โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะมาสู้กับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับผม ใครท่านผู้ชมคงอยากดูแล้วสินะถ้าอยากดูแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับพี่ดรีมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่ดรีมเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> พร้อมที่จะบวกมากอะตอนเนี้ยคือแบบเซียนอะเออ อะเซียนโรนัลโด โอเคเราจะไปตีเขาด้วย stick นี่ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าผมตายนี่คือจบเลยนะเออ มาแล้วโรนัลโดสวัสดีครับผมขอลายเซ็นพี่หน่อยได้ไหม พี่อยู่หรือเปล่านี่ อ๋อผมลืมปรับพี่แก โอเค ป้าบ เสร็จเรียบร้อยโอเคพี่แกเขากลับมาเป็นคนปกติแล้วนะครับโอเคใครผมสู้กับคริสเตียโน โรนัลโดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไปมาแล้วอะ มาแล้วว่ามาแล้วว่ามาแล้วเขาหนีผมเฉยเลยเฮ้ย พี่โดพี่โดพี่โดไหวเปล่าพี่ไหวเปล่านี่ขนาดผมใช้ไม้ stick นี่นะพี่เนี่ยหมัดอ่ะหมัดกับหมัดเออมีมีน้องน้องคอมเมนต์นะครับว่าให้พี่หมัดกับหมัดนะครับผมอ่ะลอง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  มา หมัดกับหมัดก็ลองก็ได้เออหมัดกับหมัดก็ได้โอ้โถพี่เอาดาบเนี่ยคืออ่ะอยู่พี่ทิ้งโชว์เลยแล้วกันนะแล้วพี่พี่โดแป๊บนึงพี่อ่ะอ่ะพี่เอายานี่ไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะพี่แอปเปิลเดี๋ยวผมให้อ่ะผมให้หมดเลยนะนะพี่ไม่เอาเหรอเฮ้ยพี่ถ้ายาผมหมดเดี๋ยวผมตายหมดเลยเนี่ยโอเค ผมจะทิ้งนี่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 เอาดิ คือผมใจอ่ะนะ เผลอๆอาทิเอ่ออันนี้ให้ด้วยอ่ะเอาดิอ่ะถอดเกราะให้ด้วยอ่ะ เอาดิมาดิเนี่ย โอ้โหผมร้องหนเฉยโอเค ถือว่าสูสีแล้วเนี่ย นี่แหละครับพี่โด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 พี่พี่โดเฮ้ยซอมบี้มาจากไส ไอ้ซอมบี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 ้ช่วยกูด้วยซอมบี้ซอมบี้กูจะตายห่าตายโหงเพราะโรนัลโดแล้วไม่นะ ไม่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 เอาดิเอาดิตะคุบอะตะคุบตีอะตีอะเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ไม่ไหวแล้วงูไม่ไหวแล้วนะ งูไม่ไหวแล้วงูไม่ไหวแล้ว นัดเดียวตายเลยยูปามเฮ้ยเอาเฉยนี่ไง โอเคครับผมก็ถือว่ามันเอามันเอาชุดผมไปใส่อ่ะถือว่ามันพอสมควรเลยนะครับกับการที่จะสู้กับโรนัลโดแต่ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่มันกับแมตช์นี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสู้กับโรนัลโดใหม่ใน หนึ่งพัน หนึ่ง อา เก้าล้านคนเลยนะครับนะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วอยากให้สู้กับนักเตะคนไหนอีกคอมเมนต์มานะครับพี่จัดให้เลยนะครับเรื่องนี้เรื่องฟุตบอลผมจัดให้เลยนะครับโอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับพี่ดรีมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ดรีมก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม